สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกันย์ประจำปักแรกของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง Line ID ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียด Line ID ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกันย์ประจำปักแรกของเดือนกันยายน 2564 กันบ้างนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ผู้ที่ดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะดูในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นเป็นช่องที่ยังใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเพราะว่าผมจะมีการอัพคลิปใหม่ๆค่อนข้างบ่อยนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 ไพ่ใบแรกนั่นก็คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ชีวิตของชาวราศีกันย์จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าหลายๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้ไปอยู่ในพื้นดวงนี่นะครับจะหมายความว่าคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องงานของชาวราศีกันย์สักเท่าไหร่นะครับเป็นเรื่องของความขัดแย้งเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะครับและไพ่ใบนี้ยังบอกว่าถ้าหากว่าท่านกำลังทำงานอยู่ในตอนนี้มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายยังตัดสินใจหาทางออกไม่ได้นะครับขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆพยายามรอจังหวะสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่าดึงจังหวะสักนิดหนึ่งค่อยตัดสินใจอย่าเพิ่งตัดสินใจในช่วงนี้ถ้าหากว่าตัดสินใจในช่วงนี้มีโอกาสที่จะผิดพลาดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายความว่า ชาวราศีกันนั้นอาจจะได้มีการเปลี่ยนงานนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีโอกาสที่จะได้รับข้อมูลหรือว่าการติดต่อสื่อสารจากคนที่อยู่ไกลนั่นเองนะครับหรือไม่อาจจะหมายความว่างานที่ท่านกำลังทำอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นงานเสริมเกี่ยวกับการหารายได้ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ่านเพจผ่าน Facebook นะครับผ่านในส่วนของ YouTube ผมถือว่าดีนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี่ท่านมีทางออกตรงนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับชาวราศีกันนั้นนะครับผมบอกได้เลยนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งชายและหญิงเป็นคนที่เอาการเอางานเป็นคนที่สู้พอสมควรนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่ติดดินไม่ติดหรูนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปอยู่ที่ใดต่างๆนั้นได้ค่อนข้างดีนะครับผมขออนุญาตย้อนไปที่ไพ่ใบแรกอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปในมุมที่ดีขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเป็นเรื่องงานคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนแปลงสถานที่อย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองหรือบางคนอาจจะต้องมีการปรับให้ออกนะฮะจากงานแล้วปรับให้ออกมันจะดีอย่างไรดูเหมือนมันไม่ดีนะครับดูเหมือนมันเป็นปัญหาในตอนแรกมากๆแต่ว่างานของท่านนั้นค่อนข้างมีปัญหามากนั่นเองนะครับเมื่อท่านมาหยุดอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ1อาทิตย์2อาทิตย์นี่อยู่กับตัวเองแล้วท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีมันรู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นเราอยู่ได้อย่างไรเนี่ยปัญหามันต่างๆมันกดดันเยอะนะครับความเครียดต่างๆมันเยอะแยะมากมายแต่พอเราออกมายืนอยู่ข้างนอกแล้วเราจะรู้สึกว่าสุขภาพจิตเราดีขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับด้วยความรอบคอบแล้วท่านจะได้พบกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมชีวิตของท่านนั้นจะดีกว่าเดิมนะครับไพ่ที่ให้โชคให้ลาภกับชาวราศีกันนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นผมถึงมองว่าแม้ว่าเรื่องของงานจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในมุมที่ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินของชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนั้นท่านมีไพ่การเงินที่ดีมากๆอยู่2ใบนะครับนี่คือไพ่3เหรียญและนี่ก็คือไพ่9เหรียญนะครับผมบอกอย่างนี้เลยนะครับสรุปโดยรวมเลยว่าในเดือนกันยายนนั้นชาวราศีกันจะได้เงินก้อนใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมเงินก้อนนี้อาจจะเป็นเงินพิเศษนะครับไม่ใช่เงินที่ได้มาจากการทำงานประจำนะครับอาจจะเป็นค่านายหน้าหรือว่าอาจจะเป็นค่าตัวกลางค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับหรือว่าเงินพิเศษอื่นใดนะฮะถือว่าท่านจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนี้ท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเช่นกันนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับหรือว่าอาจจะหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะ ได้บ้านด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่นั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าใครที่ประกาศขายที่ประกาศขายบ้านมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วแต่ว่ายังขายไม่ได้สักทีในเดือนกันยายนนี้จะมีคนเข้ามาติดต่อแล้วมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะขายได้นั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าท่านจะเป็นเศรษฐีในอนาคตนั่นเองนะครับอยู่ๆก็เกิดรวยขึ้นมาหรือบางท่านนั้นนะครับอาจจะโชคดีนะฮะรวยเพราะว่าแฟนนะครับหมายความว่าฝ่ายหญิงก็อาจจะได้สามีที่รวยหรืออาจจะหมายความว่าฝ่ายชายก็อาจจะได้ภรรยาที่รวยมากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่9เหรียญเนี่ยถ้ามองในเรื่องของปริมาณเงินคือระดับ50ล้านขึ้นไปนั่นเองนะครับผมถึงมองว่าชาวราศีกันนั้นท่านจะมีโชคในเรื่องของเงินค่อนข้างเยอะต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะครับดวงของชาวราศีกันเกี่ยวกับโชคทางการเงินนั้นยังค่อนข้างดีมากๆดีอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีกันกันบ้างครับคราวนี้ ไพ่2ใบนี้เกี่ยวกับความรักนั้นผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับดียังไงเอ่ยนั่นหมายความว่าอย่างไพ่ใบนี้ก็คือไพ่3ถ้วยนั้นท่านกำลังพบรักนั่นเองนะครับต่างคนก็คือต่างรักกันต่างคนก็คือต่างมีความเหมาะสมซึ่งกันและกันและก็คือต่างคนก็คือต่างที่จะดูแลซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้แต่งงานกันนะครับไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือไพ่10ถ้วยนะครับเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดนะครับหมายความว่าคุณจะได้แต่งงานเช่นกันชาวราศีกันที่คบกันมาเป็นแฟนนานๆแล้วนี่นะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วล่ะนะครับที่ท่านจะเข้าสู่ประตูวิวาห์นะครับได้เวลาแล้วที่ท่านจะสร้างครอบครัวใหม่นั่นเองและที่สำคัญก็คือไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกันนั้นจะทะเลาะกันยังไงก็ตามแต่นะครับทะเลาะกันให้ตายก็ไม่เลิกกันถ้ามีไพ่2ใบเนี่ยเรื่องของความรักนั้นดีอย่างแน่นอนคนเราเป็นเรื่องปกตินะครับอยู่ด้วยกันนานๆบางทีความเกรงใจต่อกันนี้มันก็ลดลงนั่นเองนะครับมันย่อมที่จะมีปากมีเสียงกันบ้างอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครที่แต่งงานแล้วไม่ทะเลาะกันเลยไม่ขัดแย้งกันเลยนี่ผมว่ามันมีน้อยมากๆนะฮะ 0.5% นี่จะถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับแต่บอกตรงนี้เลยนะครับว่าชาวราศีกันนั้นความรักของท่านจะสมหวังหรือบางท่านนั้นแต่งงานกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วกำลังรอที่จะมีบุตรนั่นเองนะครับในเดือนกันยายนนี้ท่านได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะครับท่านจะได้เป็นคุณพ่อคนใหม่เป็นคุณแม่คนใหม่แล้วถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับชาวราศีกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นเรื่องของความรักของชาวราศีกันอย่างไพ่ใบนี้นะครับอาจจะเป็นในลักษณะของความรักที่ไม่สมหวัง ของบางท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงนี่นะครับที่ไม่สมหวังเรื่องราวของความรักมีการหย่าร้างกันท่านเป็นพุ่มไม้ตกเป็นไม้นั่นเองนะครับแต่ว่าท่านจะมีทรัพย์สินหลังจากการหย่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับกลายเป็นเศรษฐีนีว่างั้นเถอะหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็หมายความว่าฝ่ายชายของชาวราศีกันนั้นนะครับจะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่รวยกว่าผู้หญิงที่มีทรัพย์มากกว่าตนนั่นเองนะครับแต่ว่ารายชื่อของทรัพย์สินต่างๆนั้นจะอยู่ที่ชื่อของแฟนท่านหรือว่าภรรยาของท่านนั่นเองนะครับ สุดท้ายเรื่องของความรักนะครับอย่างไพ่ใบนี้นี่ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าชาวราศีกันที่เป็นผู้หญิงนั้นนะครับเป็นคนที่จีบค่อนข้างยากมากเลยนะฮะชายหนุ่มใดนะครับที่จะไปจีบผู้หญิงชาวราศีกันน่ะต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากนะครับอย่างน้อยๆก็คือคบกันรู้จักกันไปก่อนนะครับ3 ปี 5 ปีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะและหลังจากนั้นค่อยจะตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกันค่อยตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันต้องใช้เวลาเยอะต้องใช้ความอดทนมากเลยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าผู้หญิงชาวราศีกันถ้าได้รักใครแล้วจะรักจริงนะครับแม้ว่าเริ่มต้นนั้นจะรักยากแต่ถ้าได้รักใครแล้วจะรักจริงรักเดียวจริงใจมากๆนะครับและที่สำคัญออกจะขี้หึงมากๆด้วยเช่นกันนะครับหากว่าจับได้ว่าฝ่ายชายนั้นไปปันใจให้กับหญิงอื่นแม้ว่าจะมีลูกเต้าแล้วก็ตามเธอจะไม่สนใจเลยนะครับเธอจะเลิกทันทีหย่าทันทีเลยนะฮะนั่นก็หมายความว่ารักมากก็แค้นมากนั่นเองนะครับดังนั้นท่านใดที่มีภรรยาเป็นผู้หญิงชาวราศีกันนั้นจะต้องหนักแน่นในตัวเองด้วยนะครับระมัดระวังในเรื่องนี้ให้มากก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่พึงระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนก็คือไพ่ The Tower และก็คือไพ่6ดาบนี้นะครับ2ใบนี้นะฮะถ้าเป็นไพ่ The Tower นั้นให้ชาวราศีกันระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้เกิดแผลถลอกอย่างนี้ไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆนะครับถึงขนาดที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเลยทีเดียวดังนั้นท่านจะต้องไม่ประมาทนะครับในการที่จะทำอะไรก็ตามแต่จะต้องไม่เสี่ยงจะต้องไม่โลดโผนนะครับสิ่งเหล่านี้ท่านอย่าประมาทนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการขับขี่เรื่องของการเดินทางด้วยนะครับขับรถขับราถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่ามีการเลื่อนเวลาในการที่จะเดินทางได้ท่านเลื่อนออกไปเป็นเดือนหน้าอย่างนี้โอเคเลยนะครับแต่ถ้าหากว่ามันเลื่อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดินทางได้เพียงแต่ว่าท่านจะต้องขับขี่ยวดยานด้วยความไม่ประมาทนั่นเองนะครับผม ส่วนไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ต่างๆนะครับอาจจะกำเริบขึ้นได้นะฮะสำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้เรื่องของสุขภาพร่างกายต้องดูแลด้วยเช่นกันนะครับเรื่องของการทานอาหารอะไรทำนองนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้จะออกไปไหนมาไหนค่อนข้างลำบากค่อนข้างยากนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพอาหารการกินก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าในช่วง work from home ในช่วงที่อยู่บ้านนี่น้ำหนักตัวขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับการที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆบางทีโรคภัยต่างๆมันก็จะตามมาด้วยเช่นกันดังนั้นฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับชาวราศีกัน และนี่ก็คือดวงรวมๆของชาวราศีกันในช่วงเดือนกันยายนนั่นเองนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆมันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือไม่นั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบุญกรรมของแต่ละท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโชคลาภนั้นจะได้น้อยจะได้มากเพียงใดนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของบุญวาสนาของแต่ละท่านที่ได้สั่งสมมานั่นเองนะครับจะไม่เท่ากันนั่นเองครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีกันในช่วงระหว่างวันที่ 1 จนถึง 15 กันยายน 2564 นั่นเองนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองขอกราบเชิญชวนชาวราศีกันนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วฝากรบกวนชาวราศีกันทุกๆท่านเลยนะครับไปแสดงความคิดเห็นติชมด้านล่างคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจและผมจะได้เอาคำติชมของท่านนั้นไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ